สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชาภา ภกาผล ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับการพรรณนางานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้คือ หนึ่ง งานการด้านการจัดการเรียนการสอน สอง งานที่รับผิดชอบในกลุ่มสาระ สาม งานที่รับผิดชอบภายนอกตามคำสั่ง สี่ งานที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและก็การพัฒนานักเรียน ในด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน รับผิดชอบสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องหนึ่ง สี่ หก และแปด จำนวน สิบสอง คาบต่อสัปดาห์ และรับผิดชอบสอนในวิชาเคมีเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ สอง งานรับผิดชอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รับผิดชอบในงานการเงินของกลุ่มสาระ และรับผิดชอบในด้านของคณะกรรมการกลั่นกรอง การรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือ ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม งานรับผิดชอบภายนอกตามคำสั่ง คืองานห้องเรียนพิเศษ โครงการห้องเรียนพิเศษ งาน ไอ พี และงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายตาม คำสั่งของห้องเรียนพิเศษ สี่ ผลงานที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและการพัฒนานักเรียนในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ของจังหวัดนนทบุรี และได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ของภาคกลางและภาคตะวันออกณจังหวัด ราชบุรี สำหรับการพัฒนางานและการการ รับผิดชอบงานที่ผ่านมา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ